เรามีหม่ำหมูจ้าหม่ำหมูแซ่บๆนะครับ โลละร้อยหกสิบจะสั่งได้นะจ๊ะมีทุกวันนะครับมีหม่ำหมูมีไส้กรอกมีกุนเชียงนะครับอันนี้ครับ นำเสนอหม่ำหมูจ้าวันนี้นะครับ หม่ำหมูอบแซ่บๆจ้านะครับ โลละร้อยหกสิบบาทจ้าสั่งได้นะครับแอดมิน มีของใหม่ทุกวันนะครับทำทุกวันจ้า วันนี้เรามีฟักทองผัดไข่นะครับ
มันก็ทำไปจนจบวาระพอถึงวาระที่จะมาถึงการเลือกตั้งเนี่ย คุณวุฒิฮะ มันเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ย คิดนโยบายทางด้านหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลสัตว์การรักสัตว์ เขาก็เลยได้สาวกแล้วก็ได้คะแนนเสียงจากทาสแมวสาวกแมวเนี่ยเพียบเลยทำให้เขาได้กลับมาเป็นสสอีกสมัยหนึ่ง อืม เออ
วันนี้เรามีแกงหน่อไม้จ้านะครับ บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง จ้ะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนูนะครับใส่ดอกหอมแล้วก็ นี่ใส่ฟักทองนะใส่บกอึนะครับ อืม นี่นะต้มเปื่อยๆเสียบๆแกงหน่อไม้หน่อไม้ แกงหน่อไม้หน่อไม้นี่ซื้อจาก ตลาดนัดไทยลาวนะครับพี่น้องเป็นฝานมาแล้วแล้วมีน้ำยานางให้น้ำนะครับสามบาท ซื้อเห็ดมาใส่เพิ่ม เอาผักมาใส่เพิ่มนะครับ แซ่บ เชียบเชียบ มีผัดกะเพราตับจ้าตับผสมหมูนะครับ ผัดกะเพราถั่ว ใส่แครอท เช้านี้เรามีอ่อมหมูจ้าครับ <coughs> อากาศเริ่มเย็นๆอ่อมหมูแซ่บๆจ้านี่ ใส่สารพัดผัก โอ้ร้อนๆเลย ตอนนี้เรามีปลาส้มทอดจ้า ครับ ปลาส้มชุบไข่ทอด หอมหอมหอม <laughs> เละเละเละ นี่เราทำของหวานจ้าบวชฟักทองนะครับ ใส่มะพร้าวแก่จ้ะมะพร้าวอ่อนไม่มี <laughs> บวชฟักทองฟักทองของพี่หวานเอาให้นะครับพี่หวานหวานเอาให้แล้วก็ มะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่ แม่ค้าข้างร้านพี่หวานเอาให้นะครับ จ้ะ หวานมันหวานข้น ยังบดฟักทองจ้า โอ้ยวันนี้เรามีนึ่งปลานิลจ้าปลานิล แบ่งไปปนน้ำแน่นะครับ นี่นะครับ นึ่งปลานิลจ้าแล้วก็นึ่งผักนะครับ ซอมผักจ้าแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับ จ้าปลานิลตัวใหญ่บ้างเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับนี่ แซ่บๆจ้ะแซ่บๆกินกับแจ่ว แจ่วบักเลน มีต้มแซ่บจ้า ต้มแซ่บไส้อ่อนนะครับใส่เห็ดจ้ะ สดฮ้อนๆพี่น้อง จ้ะ เปลี่ยนเมนูหลากหลายนะครับมีกินไส้ ไส้อ่อนหมู จ้ะ แซ่บๆเด้อสดฮ้อนๆต้มแซ่บต้มแซ่บ เดี๋ยวค่อยใส่พริกผงเพิ่ม วันนี้เราต้มพะโล้หม้อใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นขาหมูจ้าคราวก่อนเป็นไส้พะโล้ คราวนี้เป็นขาหมูพะโล้นะครับ ขาหมูขาหมู นี่ เดี๋ยวต้องต้มเพิ่มอีกหน่อยให้เปื่อยๆนะไว้กินหลายวันนะครับ ขาหมูพะโล้เด้อนี่ อืมเด็ดเด็ดเด็ด มีข้าวผัดกุนเชียงนะครับ อืม สั่งได้จากกุนเชียง โลละร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ข้าวผัดกุนเชียงนะครับสีสวยงาม นี่เคล็ดลับสีสวยแบบนี้ใส่ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะครับใส่เยอะมันจะเข้มไปแล้วก็จะมีกลิ่นเยอะ
มาติดตามกันต่อในช่วงเช้าในส่วนของช่วงสุดท้ายนะคะของข่าวเข้มประเด็นข้น
ใส่ซีอิ๊วหน่อยๆนะครับ สีสวย วันนี้เรามีอ่อมนะครับ อ่อมผักใส่เห็ดจ้าใส่ซอมผักนะครับ อืม ฮ้อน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 สดฮ้อนฮ้อนนะครับสดฮ้อนฮ้อน อืมน้ำข้นๆจ้า ใส่ปลาแดกนัวๆกับ น้ำใบยะนางนะครับคั่นมา อืม ใส่เห็ดนางฟ้าใส่เห็ดชิเมจินะครับแล้วก็ใส่ซอมผักจ้ะ บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตามมาทีหลัง <laughs> ผัดผักรวมนะครับใส่หมูสับนะครับ
หรือนะครับผู้ที่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ และยังไม่ลงทะเบียนนะครับ สองนะครับไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดนะครับจากหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ให้นะครับให้ไปลงทะเบียน
เรามีข้าวเปียกผสมโจ๊กจ้ะนะครับ อืม อืม อืมใส่ไข่ด้วยนะครับ ต้องโชว์โชว์หมูเด้งกับลูกชิ้น หัวแซลมอนนะครับใส่ขิง อืม มีหัวมีตัวแล้วเลาะเนื้อออกนะครับ อืมแซลมอนตัวใหญ่ เมนูสดร้อนๆจ้าอากาศลมเย็นวอยๆนะครับ ต้มแซลมอนจ้าแซลมอน ตัวใหญ่มากนะครับ